เปิดภาพโปสเตอร์ หนึ่งในร้อย ต่อธนภพ ประกบญาญ่าเคมีเกินต้าน โคจรมาเจอกันอีกครั้งสำหรับคู่พระนางต่อธนภพและญาญ่าอุรัสยา ในผลงานละครของผู้จัด แอนทองประสม หลังเคยแสดงร่วมกันมาแล้วในละครเรื่อง เล่ลับสลับร่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพโปสเตอร์ของละครออกมาให้ชมกัน ต้องบอกว่าเคมีของต่อและญาญ่าเข้ากันและดูดีมากๆ สำหรับหนึ่งในร้อยผู้จัดแอนเคยกล่าวถึงไว้ว่าจะเป็นละครแนววินเทจที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบัน เรื่องราวน่ารักดี ดูสบายๆ เป็นแนวโรแมนติก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ